ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
บุ๋ม ปนัดดา ปลื้มอวดผลการเรียนลูกสาวน้องอันดา เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แซ่บและสตรองมากเลยทีเดียวสำหรับบุ๋ม ปนัดดา เธออยู่ในวงการนานพอสมควร มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมมากมาย ทั้งงานละครงานพิธีกรพรีเซนเตอร์ ล่าสุดคุณแม่บุ๋มสุดภูมิใจในตัวลูกสาวน้องอันดา พร้อมระบุข้อความว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ เทอมก่อน สามจุดเก้าสอง มาเทอมนี้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เทอมหน้า สี่จุดห้าห้า ละกัน เอิ่ม คุณแม่คะ เขามีสูงสุดแค่ สี่ ค่ะแม่ ฮ่าฮ่า พอถามอันดาเห็นเกรดแบบนี้ รู้สึกอย่างไงบ้าง น้องบอกว่าเฉยๆมึนๆ เพราะไม่รู้จะทำให้เทอมหน้ายังไงให้ดีกว่านี้ แม่เลยได้แต่บอกว่าเกรดแค่ไหนก็ได้ ขอแค่หนูตอบตัวเองได้ว่าหนูทำเต็มที่แล้วหรือยัง พอแล้วลูก ขอบคุณสำหรับความตั้งใจนะคะ แฮชแท็กภูมิใจในตัวหนูจัง แฮชแท็กฉลอง ซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปก็มีแฟนๆมาแสดงความยินดีกันเพียบเลย